สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งไม้ประดับที่นิยมนำมาดัดแปลงทำเป็นแนวรั้วนะคะ แล้วก็นำมาตัดแต่งทำเป็นไม้ดัดบอนไซ ตัดแต่งเป็นรูปแบบต่างๆ ที่เราเห็นตามเกาะถนนนะคะ หรือว่าตามสวนสาธารณะ ตามทางเดินต่างๆนะคะเพื่อนๆ ซึ่งใบของเขานี่เขียวเป็นมันเงาเลยล่ะค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือชาฮกเกี้ยนนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ลักษณะของต้นชาฮกเกี้ยนนะคะ ลำต้นจะมีลักษณะตั้งตรง เปลือกลำต้นมีสีน้ำตาลแตกเป็นสะเก็ดนะคะ และแตกกิ่งก้านเป็นพุ่มทรงรูปไข่นะคะเพื่อนๆ ส่วนใบจะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวขนาดเล็ก เรียงสลับตรงข้ามกันนะคะ และใบของเขาจะมีสีเขียวเข้มเป็นมันวาวสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ลักษณะดอกของชาฮกเกี้ยน ชาฮกเกี้ยนจะมีดอกสีขาวนะคะ ออกดอกเป็นช่อกระจุกตามซอกใบ ออกดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ และกลีบดอกของเขาจะมีทั้งหมด ห้ากลีบนะคะเพื่อนๆ ผลของเขาจะมีลักษณะกลม เปลือกมีสีส้มอมแดง มีเมล็ดอยู่เพียงหนึ่งเมล็ดในหนึ่งผลนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ของต้นชาฮกเกี้ยนนั้น นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ โดยใช้พันธุ์ที่สมบูรณ์และแข็งแรง อายุไม่แก่หรืออ่อนจนเกินไป ตัดกิ่งให้เป็นแนวเฉียงนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนำกิ่งพันธุ์ไปปักชำลงในถุงเพาะชำที่รองด้วยแกบดำนะคะ กดให้กิ่งพันธุ์ลึกลงไปประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนำไปวางตรงที่ร่มหรือที่ที่มีแดดรำไรนะคะ หมั่นรดน้ำเป็นประจำ หลังจากนั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน กิ่งพันธุ์ของเขาก็จะเริ่มแตกใหม่ และเมื่อปักชำได้ประมาณ สี่สิบ วัน ก็สามารถย้ายไปปลูกลงดินได้นะคะ และในการปลูกนั้นควรปลูกในหลุมดินร่วนที่มีการระบายน้ำได้ดีนะคะ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก เว้นระยะต้นประมาณหนึ่งคืบนะคะ และดูแลรดน้ำในตอนเช้าเพียงครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆ หรือจะสังเกตที่ดินเราก็ได้นะคะ ถ้าเริ่มแห้งก็ให้รดน้ำได้เลยนะคะ แต่อย่ารดจนขังแฉะนะคะเพื่อนๆ นอกเหนือจากนี้ก็ให้หมั่นตัดแต่งกิ่งก้านให้เป็นรูปรั้วอย่างที่เราต้องการนะคะ ส่วนในเรื่องของแสงแดดนั้น เขาเป็นพืชที่ชอบแสงแดดรำไรไปจนถึงแสงแดดจัดนะคะ การให้ปุ๋ยสามารถให้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ผสมกับปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะคะ โรยข้างแถวปลูก จากนั้นให้พรวนดินกบ และรดน้ำให้ชุ่มนะคะเพื่อนๆ และการให้ปุ๋ยให้ประมาณ สอง เดือนต่อหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเขาเป็นอีกหนึ่งพืชที่ดูแลง่ายมากเลยล่ะค่ะ พิมพ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ